Nasi minyak Mekah. Kau nasi minyak Mekah. ข้าวหมกซาอุดี
Nasi apa satu? Nasi apa?
Ni nasi minyak Mekah eh?
Ni ni dulu.
Ni dulu. Hak Mekah ada satu hak ya.
Dua kotak.
Boleh kotak ah.
Ha, boleh kotak.
ข้าวหมกซาอุดีอาระเบียครับ ครับลูกค้ามาสั่งข้าวหมกซาอุดีอาระเบีย
เข้ารีสอร์ท
เข้ารีสอร์ทนะ
นี่ตอนนี้เข้ารีสอร์ทอยู่ สั่งลูกค้าอยู่
<laughs> อันนี้ข้าวต้มนะครับ นี่ไก่ ทอด อันนี้เป็นข้าวหมกบ้านๆอันนี้ข้าวหมกซาอุนะครับสีนี้ สีน้ำตาล แม่ค้า แม่ค้าครับแม่ค้า นี่ก็จะเป็นไก่หมัก
นี่คนนี้เจ้าของรีสอร์ทมาอุดหนุนข้าวอยู่
ตอนนี้เจ้า
ถ่ายเลยเดี๋ยวทำให้
นี่คนนี้เจ้าของรีสอร์ทครับผม
มาอุดหนุนข้าวกล่อง
มาอุดหนุนข้าวกล่องทุกวันเลย
เป็นข้าวฮาลาลทุกอย่าง
ครับผม
แยกทุกอย่างเลยจะเป็นฮาลาลทุกอย่างเป็นของเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยจะจัดการดูแลลูกค้า ทั้งอิสลามทั้งไทยพุทธ
ครับ เจ้าของรีสอร์ทมาอุดหนุนครับ ที่ทานโตนะครับทานโต
ครับผม
บ้านแร่บ้าน
เชิญครับ ที่ทานโตวานาคเกะ
ที่ไหน
ที่ทานโตวานาคเกะทานโตโฮมสเตย์ของวานาคเกะ
ทำ
มีสถานที่ท่องเที่ยวมีผาหิน
มา ครับ
มีดูลิงมีเที่ยว เชิงธรรมชาติ
<laughs> ครับผม ครับเพื่อนๆแวะมาทานโตก็เข้าชมได้ครับ
มีที่พักมี พร้อม
ที่พักพร้อมเลยนะครับ
มีที่พักมีอาหารพร้อม หนึ่งมื้อตอนมื้อเช้า มีอยู่8 ห้อง
มี8ห้องเนาะ
8 ห้อง ก็เป็นหลังละ700มีข้าวกินหนึ่งมื้อมีกาแฟมีข้าวเหนียว
ครับผม
อิสลามจะแยกต่างหากไทยพุทธจะแยกต่างหาก
ครับ ทำยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เข้ามาพักรีสอร์ทของบังเขาได้นะครับถ้าว่ามาเที่ยวเบตง เที่ยวอายาเวง
จะมีครึ่งทาง
ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ สั่งกี่กล่องบ้างวันนี้
นี่เยอะเยอะอยู่ เยอะอยู่
10 กล่องนะ
ได้อันนี้กำลังดำเนินการอยู่
ครับเจ้าของรีสอร์ทมา อุดหนุนข้าวหมกไก่
นี่เธอ
ทานเตอร์
นี่ทำเป็นฮาลาลหมดเลย
นี่ฮาลาลครับผมของฮาลาลครับ
นี่เนี่ย เป็นข้าวฮาลาลหมดเลย
ข้าวฮาลาล
ระบบไก่แยกทุกอย่าง
ใช่ครับผม
ไม่ใช่
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ